ก็มันก็เป็นตัวที่ทุกๆคนนั้นควรจะต้อง ข้ามกันไปให้หมดนั่นเองนะครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันอีกเช่นเคยนะกลับมาอยู่เกม Dragon Ball Dokkan Battle ของพวกเรากันอีกเช่นเคยนะในเซิร์ฟเวอร์ Global นะก็มีการอัปเดตตู้ระยำนะฮะหรือก็คือตู้ Dokkan Fest ราดิสเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ของเรานั่นเองครับผมขอแนะนำกันเลยก็แล้วกันนะตั้งแต่เปิดคลิปเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยหนีไอ้ตู้ระยำนี่กันไปให้หมดเลยนะครับอย่าไปกดตู้บ้านี่กันเลยทีเดียวนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะว่าทำไมจึงแนะนำว่าควรข้ามไอ้ตู้ระยำนี่แม้ว่ามันจะมีการการันตีหน้าตู้และลดราคาให้พวกเราด้วยนะครับ110เพชรของท่านมีประโยชน์มากกว่ามากดตู้ไอ้บักจืดนี่แน่นอนนะครับเริ่มกันที่เหตุผลแรกเลยก็ตัวละครหน้าตู้ที่ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นเริ่มกันที่ตัวแรกก็จะเป็นไอ้บักจืดราดิสตัวนี้รองตู้นัปป้าซึ่งเราก็ไปหาจากตู้อื่นๆก็ได้สักวันหนึ่งก็คงจะวนมาเจอกันได้อีกนะทรังเป็นหนึ่งใน Dokkan Fest ที่มาเมื่อต้นปีที่ผ่านมาก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่ไม่ได้อึดมากไม่ได้ตีแรงมากแถมเงื่อนไขก็น่ารำคาญที่ต้องมานั่งตีก่อนอะไรบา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 นั่นนี่นั่นบวกกับการมาของด่าน Red Zone หรือ SBR อะไรสมัยใหม่ต่างๆแล้วส่งผลให้ทรังเนี่ยก็ไม่ได้จะอึดพอไปทนในด่านพวกนั้นตีแรงพอจะขายพวกนั้นก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ไม่ได้จำเป็นในตอนนี้เลยนั่นเองนะครับผม ต่อกันที่โกฮังเด็กนะฮะอาจจะเรียกได้ว่าหมอนี่นั้นเป็นหนึ่งในตัวละคร top tier ในด้าน support ของเกมเลยไม่ว่าจะเป็นการ support ที่ดีมากๆมี Active Skill ที่ส่งเสริมเพื่อนได้ดีสามารถ stack Defense ได้ก็ยืนได้ดีอะไรต่างๆแต่มันก็ไม่ใช่ตัวละครที่ทุกคนจะต้องมานั่งหาจากตอนนี้นะครับผมเพราะอะไรเราเนี่ยมี support เก่งๆมากมายแล้วในโกแฟมมันจะเป็นโกเซโนหรืออะไรต่างๆที่อัปเดตเข้ามาแล้วก็ตอนนี้ก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมานั่งหาไอ้เจ้าหนูนี่ไปลงในทีมของท่านเลยนั่นเองนะครับ ต่อกันที่โกจิต้านะเรียกได้ว่าผมอาจจะเป็น fanboy ของโกจิต้า4เลยทีเดียวแต่ผมก็ขอเล่าประสบการณ์เลยก็แล้วกันว่าผมมีมันจนดาวรุ้งแล้วคุณก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมีมันขนาดนั้นโดยแง่ของทีม GT เองก็ไม่มีที่ให้มันการมาของ7ปีก็ไม่ได้เหมาะที่จะเอามันเข้าไปใส่ยิ่งมีการ EZA ของโกจิต้าเขียวหรือโกคูฟูพาวเนี่ยก็ยิ่งทำให้เบียดที่ไอหมอนี่ตกกระป๋องมาได้อย่างทันทีทันใดแถมไอหมอนี่ก็มีเงื่อนไขในการเล่นมันจะเป็นเกมยาวกับความสามารถ drop active ก็ดีแค่ใน turn เดียวกระจุกกระจิกเต็มไปหมดนะเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่อีกหนึ่งตัวละครที่จำเป็นจะต้องล่ากันเลยนั่นเองนะครับผมต่อกันที่พิกโกโลนะพิกโกโลก็ตัวเขียวขนาดนี้ก็แน่นอนว่าไม่ได้จำเป็นต้องมีใน ID เหมือนกันเรายังไม่ได้เห็นงานที่เหมาะสมในการใช้ของพิกโกโลเลยไม่ว่าจะเป็นแคทอะไรต่างๆอาจจะมีสักวันที่เราจะได้เจอแคทของชาวนาเมกหรืออะไรต่างๆก็คงไปรอตอนนั้นให้มันมีพิกโกโลมาหากันดีกว่าไม่ได้จำเป็นต้องมามีตอนนี้ไม่มีงานให้เขาเลยจริงๆตัวสุดท้ายนะก็จะเป็นโกคูเด็กของภาคดราก้อนบอลหรือ DB Saga ที่หลายๆคนก็รักใคร่แล้วก็ลุ้นที่จะให้มันมาในช่วง Worldwide เนาะอ่ะเริ่มที่ lead skill เนาะก็ DB Saga ซึ่งเราก็คาดการณ์กันได้เลยก็ตอนนี้ยังไม่ได้น่าเล่นอะไรตั้งแต่ที่มันออกมายันปัจจุบันเลยเพราะอะไร DB Saga เนี่ยตัวละครส่วนใหญ่เป็นตัวฟรีสักส่วนใหญ่เลยในช่วงศึกชิง ตัวหาจากด่านอะไรต่างๆ ก็ไม่ได้เหมาะสมที่จะเอามาเล่นทั้งด่าน SBR ด่าน Red Zone หรือต่างๆ ก็เป็น cat ที่ห่วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ cat Youth หรือ cat เด็ก เราก็สามารถจัดตัวอื่นไปไม่ว่าจะเป็นโกฮังเด็กโกเทนคูดอะไรต่างๆ พวก Youth เนี่ยเล่นได้โดยที่ไม่มีไอหมอนี่ก็ได้นั่นเองนะเพราะไม้ตายก็ไม่ได้ดีลิงก์ก็ไม่ได้ดีความสามารถก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นก็ตัดออกไปได้เลยนะก็ประมาณนี้สำหรับตัวละครหน้าตู้นั่นเองนะฮะก็ ไปกันที่เหตุผลต่อไปเลยก็แล้วกันนะอีกเหตุผลหนึ่งก็คือในช่วงระยะเวลาที่จะมาถึงในเวลาไม่ถึงอีก 1 เดือน หรือก็คือสิ้นเดือนที่จะมาถึงนี้ เราจะมีกิจกรรม Worldwide Celebration นะนั่นก็คือกิจกรรมที่เรา collabo ร่วมกับเซิร์ฟเวอร์ JP นั่นเองนะก็เก็บเพชรของท่านไปกดช่วงนั้นซะดีกว่าเพราะอะไร ไอ้ตู้นั้นอุดมไปด้วย LR ที่หายากๆในเกมมันจะเป็น LR Go Hang Cell อะไรต่างๆที่หลายคนอาจจะนับว่าเกลือไปแล้วล่ะแต่บางคนมันก็ยังไม่มีไง โกคูฟีดปีก่อนบูกับเบจิโต้อะไรต่างๆ พวกนี้มันเป็น LR ที่เก่งมากกว่าไอ้ตัวนี้ไปกดตอนนั้นซะจะยังดีกว่าแถม มันจะมี Dokkan Fest อย่างช่วงของโกคู Day ที่เป็นโกคูโกฮังสีแดง เซลล่างหนึ่งสีฟ้าอะไรต่างๆ ไปกดช่วงนั้นซะจะยังดีกว่านั่นเองนะเป็นอะไรที่ดีกว่าตู้ไอ้บักจืดนี่แน่นอนนั่นเองนะครับก็ ระยะเวลาสั้นๆเองแค่เดือนนึงอดทนกันนิดนึงนะไปกดตอนนั้นซะจะยังดีกว่าข้ามไอ้ตู้ระยำนี่ไปซะ เหตุผลสุดท้ายเลยนั่นก็คือ ราดิสนั้นมันห่วยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูความสามารถของราดิสกันเลยก็แล้วกันว่าทำไมผมถึงกล้าพูดได้เลยว่า มันเป็นหนึ่งในตัวละครที่คุณไม่จำเป็นต้องมีใน ID ของคุณเลยก็ได้ เริ่มกันที่ Lead Skill นะก็เป็นไซยันซาก้าแล้วก็เพียไซยาคีบวก3 HP Attack Defense บวกถึง 170%และหากตัวละครใน2 cat นั้น ติดอยู่ใน cat ของ Space Traveling ก็จะเพิ่ม HP Attack Defense ให้อีก 30%กลายเป็น lead 200%นั่นเองนะฮะ เริ่มเจาะกันเลยแล้วกันนะฮะไซยันซาก้าเป็น cat ที่เล็กโคตรๆเลยนั่นเองนะ เพราะว่าเป็นช่วงก่อนที่จะไปถึงดาวของดาวนาเมกไปสู้กับฟิเซอร์อะไรต่างๆ ตัวละครใน cat เนี่ยมันจะน้อยมากๆ มีทั้งตัวฟรีต่างๆ ตัว LR อย่างโกคูเบจิต้าที่เพิ่งมา แล้วก็ราดิสซึ่งส่วนใหญ่ก็ห่วยนั่นเองฮะ แล้วก็มี 200%ใช่ไหม Space Traveling ตัวละครในไซยันซาก้าที่ติดก็มีแค่ราดิสนัปป้าแล้วก็เบจิต้าในช่วงนั้นเองก็เล็กโคตรๆเลยนะฮะ cat ก็เล็ก แล้วก็ตัวละครติด200ก็เล็กโคตรๆเลยก็เรียกได้ว่าห่วยนั่นเองนะฮะ ต่อกันที่เพียวไซย่าเอา เราอาจจะพูดกันได้เลยว่ามันเป็น lead ที่ top tier ของเกมนะเพราะอุดมไปด้วยตัวละครเก่งๆไม่ว่าจะเป็น 7 ปี 6 ปี 4 ปี EZA 3 ปี EZA ไอ้รวมร่างอะไรต่างๆ ที่ไปเป็น top tier ของเกมเลยอยู่ในเพียวไซย่าแน่นอนอ่ะเจ๋งโคตรๆเลยแต่ทำไมมาถึงได้ห่วยฮะเพราะว่าขึ้นรูปเลยปุ๊งเป้งเรามีเบจิต้า Beyond Blue หรือตัวละครอื่นต่างๆเนี่ยที่มัน EZA มาแล้วก็นำเพียวไซย่าได้ดีแล้ว ไม่จำเป็นต้องมีไอ้บักจืดนี่ไปใช้เลยก็ได้ แถมเรายังสามารถจัดเป็นตัวละครครอบครัวโกครอบครัวเฟครอบครัวเบต่างๆ ให้มันเป็นเพียวไซย่าได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีไอ้จืดนี่เลยด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับผม ก็เรียกได้ว่าห่วยนั่นเองนะลืมเสริมไอเพียวไซย่าเนี่ยในการที่จะติด 200% ของไอหมอนี่ตัวละครที่ติดใน Space Traveling นั้นมันก็มีนัปป้า <laughs> เบจิต้าแล้วก็ราดิสแม่ trio นี่เหมือนเดิมเลย แก๊งของบาดักนะฮะแล้วก็ทาเลสอะไรพวกนี้ซึ่งเราก็ไม่ได้หยิบพวกนั้นมาเล่นซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้น lead ห่วยไปเลยนั่นเองนะฮะถึงแม้ว่าเพียวไซย่าจะ top tier เลย ก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้ไอ้จืดนี่ในการนำนั่นเองนะครับผมประมาณนี้สำหรับ lead ทุกคนก็น่าจะพอเข้าใจแล้วว่ามันห่วยเพียงใดเนาะต่อกันที่ไม้ตายนะครับเป็น Greatly Attack Defense เพิ่ม 50% แล้วก็ทำ damage ระดับ supreme แล้วก็ตีหมู่ ก็น่าเสียดายที่ว่ามันดันตีเป็น supreme ถึงแม้จะมี Greatly Attack Defense ด้วยความที่ตี supreme เนี่ยมันเบากว่า Immense เยอะมากเลยนะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็น Greatly ส่งผลให้มันตีเบาไปเลยนั่นเองนะและก็ตีหมู่ ซึ่งอะไรฮะ การตีหมู่เนี่ยเรามีตัวละครตีหมู่ที่ดีกว่าไอ้จืดนี่เยอะแยะเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นโบลี่คูลิลิน เซลเหลือง ECA เบมาหรืออะไรต่างๆ ที่มันเป็น LR เป็น Dokkan Fest เป็นตัวฟรีอะไรต่างๆ ไม่จำเป็นต้องมีไอ้หมอนี่ก็ได้นะฮะ ถึงแม้ว่าเราอยากได้ตัวตีหมู่ไปลง SBR ไปลงศึกจริง ไอ้จืดนี่ก็ไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นนั่นเองนะครับผม แถมไม้ตายเป็น supreme ด้วยเบามากๆเลยนะจ๊ะทุกคน ต่อกันที่ Passive Skill นะฮะก็จะเป็น Attack Defense ตั้งต้นที่ 150%เพิ่ม Attack Defense ให้อีก 50%เมื่อทำการโจมตีศัตรู 1 ตัวต้องเจอ 1 ตัว และศัตรูตัวนั้นจะต้องเลือดต่ำกว่า 50%นั่นเองนะครับ แล้วก็เพิ่ม Attack ให้อีก 100%และก็มีโอกาส Critical 50%แล้วก็แยก Passive ออกมา จะโจมตีแบบ Critical หลังจากโดนโจมตีใน turn นั้น แล้วก็เพิ่ม Defense ให้อีก 150 หากเจอกับศัตรูตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไป และ passive สุดท้ายก็คือคีบวก 2 หลังจากทำการฆ่าศัตรู 1 ตัวนั่นเอง ก็คือเมื่อฆ่าได้ก็จะได้คีบวก 2 ขึ้นมานั่นเองนะ เราเริ่มกันทีละจุดเลยก็แล้วกันเนาะหลังจาก Attack Defense ตั้งต้นที่ 150%อาจจะดูเป็นอะไรที่เยอะนะ เพราะว่ายุคสมัยนี้ตัวละคร Dokkan Fest ใหม่ๆ หลังจาก 7 ปีมาเนี่ย มักจะมี Attack Defense ตั้งต้นที่ขนาดนี้ก็ถือว่าพอใช้นะกันนะ พอใช้ไม่ได้ดีเวอร์วังอะไรขนาดนั้น ตอนที่ Passive ต่อมาเนาะก็จะเป็นเพิ่ม Attack Defense ให้อีก 50%เมื่อเจอศัตรู 1 ตัวแต่ศัตรูตัวนั้นจะต้องเลือดต่ำกว่า 50%นะซึ่งอะไรฮะการที่กว่าคุณจะได้ตีมันแรงเนี่ยคุณต้องรอศัตรูเลือดต่ำกว่า 50%ซึ่งถ้าเป็นด่านยากเนี่ยกว่าจะเลือดต่ำกว่า 50%เนี่ยมันก็ใช้ระยะเวลาหนึ่งแล้วแถมไอ้หมอนี่พอเลือดต่ำกว่า 50 ปั๊บเราตีแรงตอนนั้นเลย มันก็ช้าไปแล้วแทนที่เราจะตีแรงตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมการตีแรงตั้งแต่แรกมันดีกว่าการมาตีแรงในครึ่งหลังเยอะมากๆเลยทีเดียว ยิ่งด่าน Red Zone อย่างเงี้ยสมมติเลยคุณใช้เจ้าหมอนี่ไปลง Red Zone กว่าบอสมันจะเลือดต่ำกว่า 50%เนี่ยดีไม่ดีก็ตีไม่เข้าแถมไอ้หมอนี่ดันตายไปซะก่อนอีก ก็ถือว่าไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นเลยนะ เงื่อนไขมันแบบจุกจิกน่ารำคาญมากๆความสามารถต่อมามี Attack ให้ 100%แล้วก็มีโอกาส Critical ให้อีก 50%อัตราคีเนี่ยอาจจะดูแบบหล่อเลย เพราะว่าตัวละครสีเหลืองที่ไม่มี Critical มี Passive ที่เพิ่มคีให้ถึง 50%แต่ Attack 100%ก็ดูเป็นตัวเลขที่เยอะ แต่ส่งผลทั้งหมดเนี่ยเบาฮะเพราะอะไร เพราะว่าไม้ตายดันเสลอตี supreme นั่นเองนะมันก็เลยส่งผลให้ไม้ตายมันก็เบาไปโดยปริยายนั่นเอง บวกกับว่าถึงแม้ว่าจะติดศัตรูเลือดต่ำและเพิ่ม Attack Defense 50%ในช่วงแรกก็ยังไม่ได้ตีแรงเวอร์วังอะไรขนาดนั้นด้วยนั่นเองนะครับ ต่อมาก็คือการันตีโจมตีติด cri แล้วก็เพิ่ม defense ให้อีก 150%โอ้โหอึดมากเลยตีติด cri ด้วย แต่ต้องเจอศัตรู2ตัวฮะแล้วมันตลกตรงไหนไหมฮะถ้าคุณเจอศัตรู2ตัวขึ้นไปเนี่ยไอ้ passive ก้อนบนก็จะหายไปด้วยนั่นเองเพราะฉะนั้นก็จะทำให้มันความสามารถมันก็จะ drop มันก็จะตีเบาลงอึดขึ้น แต่ก็ไม่ได้อึดแบบเวอร์วังอะไรขนาดนั้นด้วยเช่นกันนะว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่เรียกได้ว่า passive ก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น เจอตัวเดียวก็ไม่ได้เก่งเวอร์ เจอหลายตัวก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นอยู่ดี ถึงจะตีหมู่มาแต่มันก็มีตัวตีหมู่มากมายที่ดีกว่าไอ้หมอนี่เพราะฉะนั้นข้ามไอ้จืดนี่ไปเถอะอ้าวเราลืม passive สุดท้ายนะฮะก็จะเป็นคีย์บวก2หลังจากที่ฆ่าใช่ไหมซึ่งเราฆ่าเสร็จเนี่ยเราได้คีย์บวก2โอ้โหเรายิงไม้ตายได้ง่ายมากเลยช่างเป็นความสามารถที่ดีโคตรๆเลยหาดีกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วนั่นเนาะก็ประมาณนั้นละกัน เอาเป็นว่า passive โดยรวมแล้วเรียกได้ว่าห่วยมากๆเลยนะฮะก็ไม่ได้ตีแรงมาตั้งแต่แรกต้องมารอเลือดน้อยเทียบกับตัวละครหลายๆตัวที่ตีแรงตั้งแต่ต้นยันจบไปเลย พวกนั้นยังดีสักกว่าอีกเนาะแถมเจอหลายตัวแต่มาอึดขึ้นแต่ก็ตีไม่ได้แรง ตีหมูไปตีมาแรงมันก็เท่านั้นนั่นแหละ มันก็สู้กับตัวละครที่ตีตัวเดี่ยวๆแรงๆไม่ได้เหมือนกันนะครับผมแถมตีหมู่ไม่ได้มี passive อะไรอย่างแบบ stun อะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นเลย อ่ะต่อที่ Active Skill นะแน่นอนตัวยุคสมัยใหม่มักจะมี Active Skill สุดโก้มาให้เราใช้เนาะสำหรับไอ้หมอนี่ก็คือถ้าเจอศัตรูหนึ่งตัวแล้วโดนตีครบ3ครั้งก็ใช้ได้เลยโอ้เป็นความสามารถที่ดีเลยใช้ง่ายมากเลยความสามารถก็คือเพิ่ม Greatly Attack แล้วก็ stun ศัตรู ตลกตรงไหนรู้ไหมฮะหนึ่งก็คือคุณใช้ได้ก็ต่อเมื่อคุณเจอศัตรูหนึ่งตัว ซึ่งไอ้หมอนี่เป็นตัวละครที่เน้นในการตีหมู่ ซึ่งถ้าคุณไปลง SBR คุณไม่ได้ใช้ Active แน่นอนแล้ว แถมการ stun เนี่ยโอ้เจ๋งโคตรๆเลย แต่ด่านยากในยุคปัจจุบันเนี่ยห้าม stun นะ เพราะฉะนั้นก็เป็น Active Skill ที่ไม่ค่อยมีประโยชน์นอกจากทำ damage ซึ่ง damage ก็ไม่ได้เวอร์วังไม่ได้แรงอะไร เพราะว่าคุณจะใช้ Active ให้ได้มีประสิทธิภาพมากสุดคุณก็ต้องเลือดต่ำกว่า 50%เพื่อให้มี Attack Defense เพิ่มขึ้น 50%ตรงนั้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ไม่ดีนะฮะก็ถือว่า Passive มันไม่ดี มันก็เลยส่งผลให้ Active มันห่วยไปด้วยนั่นเอง และบวกกับไม้ตายที่เป็นแค่ Supreme มันก็เลยห่วยไปหมดนั่นเองนั่นแหละครับ Link Skill ก็ธรรมดาถ้าอยู่ในเกณฑ์จืดๆเฉยๆธรรมดาไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น ส่วนในเรื่อง cat เนี่ยเรียกได้ว่าอย่างไซยันซาก้าก็อย่างที่พูดไปว่า cat มันเล็กนะฮะก็มีตัวละครดีๆมากมายโดยที่ไม่ต้องมีไอ้จืดนี่ก็คุณก็จะมี LR โกไคโอกับเบจิต้าลิงที่เพิ่งมา มีโกพิกที่อาจจะไม่ได้เก่งมากแต่ก็เอามาเล่นใน cat นี้ได้ดีมากกว่าโกคูตัวฟรี LR เบอะไรต่างๆ ก็คือดีดีจนไม่จำเป็นต้องมีไอ้จืดนี่มาเล่นก็ได้นั่นเองนะครับผม low class แน่นอนว่า cat นี้ตัวละครมัน scope เล็กมาก แต่คุณมีแก๊งบาดัก EZA คุณมีโกคูตัวเนี้ย LR EZA มาเอ้ยไม่ EZA มีโกคู LR support ที่ดีมากๆอยู่แล้ว คุณก็สามารถเล่นได้ มีทาเลตที่กำลังจะ EZA ในช่วงกิจกรรมมันนี่แหละ ก็เล่นได้เหมือนกันนะ โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีไอ้จืดนี่เหมือนกันนั่นเองนะก็ถือว่าตัดมันออกจากสารระบบ low class ได้เลย ต่อกันที่เพียวไซย่าแน่นอนครับว่าไม่มีที่ให้ไอ้จืดนี่ไปเล่นแน่นอนนะ ก็เรียกได้ว่าเรามีตัวละคร top tier เก่งๆ 7 ปี 4 ปี 3 ปีอะไรต่างๆ ที่ไม่จำเป็นต้องมีไอจืดนี่ไปเล่นก็ได้นะครับเพราะงั้นก็ตัดออกไปจาก cat นี้ไปเลยโกแฟมแน่นอนเรามีตัวละครโคตรเก่งเต็มไปหมดในโกแฟมไม่ว่าจะเป็น UI โก LR อะไรต่างๆ ไม่ต้องมีไอจืดนี่ก็เล่นได้ด้วยเหมือนกันนะเพราะนั้นก็ตัดออกไปจากสารระบบโกแฟมเลยก็ได้เช่นกันนะส่วน Terrify กับ Space เนี่ยขอรวมกันเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าตัวละครส่วนใหญ่ในนี้เราก็มีทั้งฟรีเซอร์มีคูลเลอร์มีทาเลสมีแก๊งกินิวอะไรต่างๆ ที่เล่นกันได้สมประกอบและดีมากๆเข้ากันได้ดีอะไรต่างๆ สมดุลดีกว่ามีไอ้จืดนี่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่าทั้ง cat ที่อยู่ความสามารถ lead skill ไม้ตายอะไรต่างๆ ไอ้จืดนี่อยู่ในเกณฑ์ขั้นว่าห่วยนั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้แล้วกันสำหรับเหตุผลที่คุณควรข้ามตู้ของไอ้จืดนี่นั่นเองนะฮะแต่สำหรับใครที่คิดจะกดนะก็ขอให้คุณตัดสินใจดีๆกันแล้วกันว่าเพชรคุณมีพอในช่วงที่จะไปถึง Worldwide ที่จะมาถึงหรือเปล่า เพราะนั่นคือกิจกรรมสำคัญของเซิร์ฟเวอร์เราเลยนั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับเหตุผลต่างๆที่ยกมาให้เพื่อทุกคนตัดสินใจกันได้ง่ายมากขึ้นกับไอ้ตู้ของไอ้จืดนี่นั่นเองนะก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ